ฟรานเชสโก บัญญายาทำสำเร็จฝ่าสายฝนเข้าโพเดียมที่ หนึ่ง คว้าชัยชนะที่สนามบุรีรัมย์ สวัสดีครับ จบไปแล้ว MotoGP นะฮะกับการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับไอโอกุระด้วยนะครับ ที่ได้แชมป์โลก โมโต ทู ไป ซึ่งปีหน้าเนี่ยเขาก็จะขึ้นไป MotoGP แล้วก็มีเนี่ยแหละครับแชมป์ โมโต ทู ติดมือไปด้วย ก็ถือว่าสมราคาสมศักดิ์ศรีเหมือนกันนะสำหรับไอโอกุระที่ขึ้นไป MotoGP ขณะที่ในการแข่งขัน MotoGP นะครับแน่นอนฮะแฟนๆมาร์คมาเกสคงจะผิดหวังกันนะครับ เพราะว่ามาร์คมาเกสไม่ได้ขึ้นโพเดียมนะ อาจจะเป็นเพราะฝนเป็นเหตุได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆนะฮะฟรานเชโกบัญญายาเขาทำได้จริงๆนะครับสำหรับในการแข่งขันจริงวันอาทิตย์วันนี้นะฮะขึ้นโพเดียมไปที่ หนึ่ง เลย เดี๋ยวเราไปดูในเนื้อข่าวกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดู grid start ก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ยฟรานเชโกบัญญายาอันดับที่ สอง เอเนียบาสเตนินีอันดับที่ สาม ฮอเก้มาติน อันดับที่ สี่ มาโคเบนเซกชีอันดับที่ สาม มาร์คมาเกตและอันดับที่ หก ฟาบิโอกวาตาลาโลพอไฟแดงดับโพลงเนี่ยฟรานเชโกบัญญายาออกตัวมาดีนะครับ ตามมาด้วยฮอเก้มาติน แล้วก็ตามมาด้วยเอเนียบาสเตนินีแล้วก็ตามมาด้วยมาโคเบนเซกชีส่วนมาร์คมาเกตกับฟาบิโอกวาตาลาโลนั้นสูสีกันในการออกตัว มาถึงโค้งแรกโค้งขวาเนี่ยมาตินนำขึ้นมาเลยตามมาด้วยฟาบิโอกวาตาลาโลครับแล้วก็ตามมาด้วยเอเนียบาสเตเนนีและอันดับที่สี่เนี่ยตามมาด้วยฟรานเชโกบัญญายาขณะที่มาตินเนี่ยเริ่มยืดออกไปนะครับตามมาด้วยฟาบิโอกวาตาลาโลและก็เอเนียบาสเตเนนีส่วนฟรานเชโกบัญญายาอยู่ที่สี่นะครับซึ่งก็สูสีกับมาโคเบนเซกชีและก็มาร์คมาเกตนะตอนนั้นยังอยู่ที่ หก แต่ถ้าว่ามาโคเบนเซกชีนะครับหลุดออกจากโค้งไปนะฮะนี่ก็เป็นรูปทางตรงนะครับเราจะเห็นว่าเบนเซกชีเนี่ยเหยียบพื้นสีฟ้า เริ่มจัดแถวกันได้นะครับ ออกมาทางตรงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ามาตินเนี่ยนำขึ้นมา ตามมาด้วยบัญญาย่าตามมาด้วยมาเกตและก็ตามมาด้วยฟาบิโอกวาตาลาโลแล้วก็ตามมาด้วยเปโดรคอสตาและก็ฟาบิโอเดจานอันโตนิโออยากให้ดูแถบบาร์ทางด้านซ้ายแนวตั้งนะครับ เราจะเห็นว่าอันดับที่สี่เนี่ยฟาบิโอกวาตาลาโลขึ้นมาแล้วนะครับ ตามมาด้วยอันดับที่ ห้าเปโดรคอสตาและอันดับที่หกเนี่ยฟาบิโอดิจานอันโตนิโอ ซึ่งวิ่งไปได้สักพักเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้น track เนี่ยมันเปียกชุ่มเลยนะครับ แล้วก็มีละอองของน้ำเนี่ยกระจายอยู่เต็มเลยนะฮะทำให้นักแข่งนั้นต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบนะที่ว่าสนามเปียกแบบนี้ มาถึงตรงนี้เนี่ยอันดับที่ หนึ่ง ก็ยังเป็นของมาตินที่ สอง บัญญาย่าที่ สาม มาร์คมาเกตนะครับ แต่อันดับที่สี่เนี่ยจากฟาบิโอกวาตาลาโลเนี่ยตกลงมาและกลายเป็นเปโดรคอสตาเนี่ยขึ้นไปแทน เปโดรคอสตานะครับมาถึงโค้งนี้นะฮะก็หลุดออกไปเหมือนกัน แต่ก็ยังกลับเข้ามาได้เปโดรคอสตาถึงแม้ว่าจะกลับขึ้นมาได้นะครับ แต่เขาก็ตกลงไปอยู่อันดับที่ แปด และมาถึงโค้งตรงนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของฮอเก้มาตินเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเขานั้นหลุดโค้งออกไปนะครับเลยทำให้ฟรานเชโกบัญญาย่าขึ้นไปเป็นที่ หนึ่ง และก็มาร์คมาเกตเนี่ยขึ้นไปเป็นที่ สอง แต่ตัวของมาตินเองเนี่ยก็ยังกลับเข้ามาแข่งต่อได้ และอันดับของมาตินนั้นก็ยังไม่ได้ร่วงไปเยอะนะครับต้องบอกว่าเขากลับเข้ามาแข่งในสนามเนี่ยก็อยู่เป็นอันดับที่สามซึ่งมาร์คมาเกสเนี่ยนะครับอยู่อันดับที่สองเนี่ยก็ถึงเวลาที่มาร์คเองเนี่ยจะต้องไล่ล่า PECCO บัญญาย่านะครับแล้วเขาก็ทำได้จริงๆนะค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ PECCO ขึ้นเรื่อยๆนะครับช่องว่างระยะเวลาเนี่ยมันก็ลดลงและก็มาถึงช็อตนี้ที่มาร์คมาเกสสามารถทำได้สำเร็จนะครับเขาช้อนเข้าไปข้างในเนี่ยแล้วก็ใช้ลายในเนี่ยแซงบัญญาย่าขึ้นไปได้ซึ่งจังหวะนี้บัญญาย่าก็ไม่ยอมเหมือนกันดูแล้วเนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าพื้นมันลื่นกลัวว่าทั้งคู่นี้จะพากันล้มไป แต่ด้วยความสามารถของมาร์คมาเกสนะครับเขาก็ทำได้นะแซงฟรานเชโกบัญญาย่าขึ้นไปได้ในทางโค้งแต่ในทางตรงเนี่ยเจอบัญญาย่าสวนกลับขึ้นมานะครับในทางตรง แต่ด้วยความเป็นมาร์คมาเกสนะครับมาร์คมาเกสก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะเขาก็เข้าใกล้บัญญาย่าแล้วก็สามารถเกือบจะแซงได้ด้วยนะครับในทางโค้งแต่บัญญาย่าเองเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับและตัวเขาเองเนี่ยก็มีความนิ่งอยู่พอสมควรนะสำหรับบัญญาย่าขณะที่มาร์คเองเนี่ยกำลังไล่บัญญาย่าอยู่นะครับและแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมาร์คเองเนี่ยล้มลงไปนะครับรถไถลล้มลงไปซึ่งต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะฮะเพราะว่าอีกนิดนึงน่ะก็เกือบจะแซงบัญญาย่าได้แล้วทำเอาหวานใจของมาร์คมาเกสเนี่ยตกใจเลยทีเดียวนะครับแหมตามตามอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วก็ล้มลงไปซะเฉยๆซึ่งการล้มของมาร์คมาเกสเนี่ยทำให้ฮอเก้มาตินขึ้นมาเป็นอันดับที่สองนะครับและตั้งแต่ฮอเก้มาตินเนี่ยเขาหลุดโค้งออกไปนะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่แรงขึ้นมาเลยนะฮะซึ่งมาตินนั้นปกติจะแรงกว่านี้แต่ด้วยวันนี้ที่ฝนตกด้วยมั้งแล้วก็หลุดโค้งออกไปเนี่ยอาจจะทำให้ความมั่นใจนั้นเสียลงไปนะครับก็ไล่ตามบัญญาญาแล้วก็ไล่ไม่เข้าด้วย ขณะที่เปโดรคอสตานะครับที่ตอนแรกหลุดโค้งออกไปเนี่ยแล้วกลับเข้ามาแข่งใหม่เนี่ยแล้วก็อยู่อันดับที่ห้าแล้วก็สามารถนะครับไล่แซงนะฮะแบดบินเดอร์แจ็คมิลเลอร์ขึ้นมาเป็นอันดับที่สามได้ซึ่งต้องบอกว่ามาแรงเอาตอนท้าย ขณะที่ฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอนะครับก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับตัวของฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอนะครับเพราะว่าเขานี่มีอาการบาดเจ็บอยู่จนถึงรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยอันดับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับก็เป็นเหมือนอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะส่วนคนที่รับธงตาหมากรุกคนแรกนะครับนั่นคือฟรานเชโกบัญญาย่าตามมาด้วยฮอเก้มาตินตามมาด้วยเปโดรคอสตาและก็ตามมาด้วยฟาบิโอ ดิจานันโตนิโออันดับที่สี่ก็ถือว่าในการแข่งขันน่ะฝนมันตกลงมาแล้วก็พื้นสนามเนี่ยมันก็เปียกนะซึ่งแน่นอนนักแข่งก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษแหละก็ต้องเสียดายนะมาร์คมาเกสนะครับแหมกำลังจะไล่บัญญาย่าขึ้นไปอันดับที่หนึ่งเลยอ่ะแต่ดันมาพลาดล้มซะก่อนเสียดายมากๆเลยนะฮะส่วนบัญญาย่าเขาก็ทำได้นะครับทำได้อย่างที่เขาเคยพูดไว้ว่าที่ประเทศไทยและก็มาเลเซียเนี่ยเขาก็จะเร็วขึ้นซึ่งเขาบอกว่าเหมาะกับสไตล์การขับขี่ของเขานะ ขณะที่ฮอเก้มาตินเองเนี่ยนำโด่งออกมาตั้งแต่ grid start เลยแล้วก็ยืดออกมาเป็นที่หนึ่งแต่ไปพลาดหลุดโค้งไปแค่โค้งเดียวเนี่ยทำให้ความมั่นใจนะครับหายไปเลยนะซึ่งมาตินเองต้องยอมรับว่าสนามนี้ก็ไล่ไม่เข้าเหมือนกันไล่ PECCO ไม่เข้าด้วย ส่วนเปโดรคอสตาอันนี้ต้องขอชมเชยครับหลุดออกจากโค้งไปแล้วนะฮะแต่สามารถกลับเข้ามาแข่งใหม่ได้แล้วอยู่ๆรอบสุดท้ายคิดอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ๆก็แรงขึ้นมานะครับแซงแบดมินเดอร์แซงแจ็คมิลเลอร์นะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามได้ก็ถือว่าฝีมือนี้ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วในวันนี้เนี่ยฝนตกสนามเปียกด้วยเปโดรคอสตาก็ทำได้มาสรุปกันอีกรอบนึงครับสำหรับผลการแข่งขันที่สนามช้างบุรีรัมย์อันดับที่หนึ่งฟรานเชโกบัญญาญาอันดับที่สองฮอเก้มาตินอันดับที่สามเปโดรคอสตาอันดับที่สี่ฟาบิโอเดจานอันโตนิโอส่วนอันนี้เป็นคะแนนสะสมแชมป์โลกนะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็มาตินที่สองบัญญาญาที่สามมาร์คมาเกตที่สี่เอเนียบาสเตนินีและตอนนี้ก็ยังสรุปไม่ได้นะครับว่าใครจะเป็นแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะต้องรอดูอีกสองสนามนะครับนั่นก็คือที่มาเลเซียและก็ที่บาเลนเซียนะสองสนามแล้วก็อีกสอง sprint นะครับในการแข่งขันก็ต้องรอดูต่อไปนะไม่ฟรานเชโกบัญญาญาก็ฮอเก้มาตินแหละคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับในประเภททีมเนี่ยทีมดูคติได้เป็นทีมแชมป์โลกนะฮะก็ถือว่าแสดงความยินดีด้วยและนี่ก็คือผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับที่สนามช้างบุรีรัมย์ถูกใจใครๆหลายคนไหมครับหรือบางคนก็อาจจะผิดหวังนะฮะไม่เป็นไรนะครับเกมการกีฬามันมีแพ้มีชนะนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกท่านฮะในการติดตามรับชมสวัสดีครับ